มาแล้วครับเพื่อนๆครับฮิตาชิเปิดไฟมาสามดวงนะกำลังจะผ่านที่หยุดรถบางซ่อน มาดูกันว่าหมายเลขอะไรนะครับ โอ้โหสวยงามครับ เร่งเครื่องใส่เต็มที่ครับ สี่ห้าศูนย์หกนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะ ผ่านที่หยุดรถบางซ่อนนะครับ แต่สำหรับด้านข้างขวานี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อนนะ อันนี้นะครับ ขบวนรถก็ผ่านจุดตัดถนนประชาชื่นนะครับ ผ่านไปอย่างสวยงามนะผม ผ่านบางซ่อนนะแล้วก็จะไปจอดสถานีชุมทางบางซื่อสำเสนแล้วก็สถานีกรุงเทพนะซึ่งเป็นปลายทางนะครับ ด้านบนซ้ายนะมี อะไรครับเนี่ยเหมือนเป็นรถบรรทุกเล็กๆนะทำงานอยู่ด้วยนะครับดูนะ โอ้โห เป็นเหมือนรถกระเช้าอะไรพวกนี้นะผมก็เรียกศัพท์ไม่ค่อยถูกหรอกนะครับ อ่า ได้ชมกันสองอย่างเลยนะครับ รถไฟด้วยแล้วก็รถบรรทุกนะที่วิ่งอยู่บนราง ก็เป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ นี่นะ ครับ โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่บางซ่อนนะ สวัสดีครับ